สวัสดีครับผมทุกคน สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ในช่วง Roblox ไม่มีอะไรทำนะครับผมนะ <laughs> โอเค ก็วันนี้นะครับผมทุกคนนะ ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับผมนะในช่วงนี้นะ ไม่มีอะไรทำคลิปจริงๆนะครับผมช่วงนี้ก็ไม่มีคลิปทำเลยนะครับผมทุกคนนะ โอเคครับผมทุกคน ก็จะพาทุกคนมา ช่องแชทนะครับผมนะ ช่วงนี้ก็มีอะไรทำนะครับผมนะ เป็นเจ้าของต่างประเทศนะครับผมทุกคนนะ โอ้โห ใครจะอ่านออกไปเนี่ย ก็ในตอนนี้นะผมก็จะพาทุกคนนะครับ ไป ตัดผมสระผมอะไรต่างๆนะครับผมนะ เฮ้ย ตัวนี้ร้านไอติมนะครับผม นี่คือผมเปลี่ยนลุคใหม่นะผมทุกคนนะ ใส่แว่นตาด้วยนะครับผมทุกคน โอเค นี่คือร้านสระผมมาร้านสปานะผมนะครับผมทุกคนนะครับ โอเคครับผมทุกคน โอเคครับผมทุกคนนะครับผมนะ ตอนนี้ผมมาทำเล็บนะ เฮ้ย ผู้ชายทำเล็บได้ไงอะ ตัดเล็บ ใช่ใช่ ตัดเล็บนะครับผมทุกคนนะครับผม โอเค โอเค ผมก็จะทำสปาผมนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมนะ ในวันว่างวันที่ไม่มีอะไรทำใน Roblox ใน Brookhaven นะครับผมทุกคนนะ ทุกคนอาจจะรู้นะว่าเป็นแบบอะไรนะครับผมนะ โอเค นี่แหละครับผมทรงผมของผมนะ ไอ้เก๋นะผมนะ เรียกผมว่าไอ้เก๋ได้นะครับผมทุกคนนะ ต่อไปสระผมนะครับผมสระผม โอเคสระผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทุกคนนะ ตอนนี้ก็ตัดผมนะ ฮึบ ตัดผมครับผม โอเค ในช่วงนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆนะครับผมทุกคนนะ เสียงพี่อาจจะเปลี่ยนไปนะครับผมนะ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ให้ดูนะ ผมเพิ่งเข้ามาเล่นใหม่จริงๆนะ นี่ โลโคตรเท่เลยนะครับผมทุกคน เฮ้ยไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ นี่ รูปมาใหม่นะ ไหนล่ะ อ้าว เมื่อวานทำไมผมเห็นเหรอ ทำไมวันนี้ผมไม่เห็นนะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่ทุกคนโคตรเท่เลย เราอัปเดตใหม่นะครับผม ก็ มันไม่มีอะไรทำใน Roblox นะครับผม EP ที่ 1 นะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นอะไรนะ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมทุกคนนะ แอน เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์ไปโรงเรียน 1 วันนะครับผมทุกคนนะ ใน Brookhaven นะครับ ก็ไอ้แก่นี่นะผมทุกคนนะ ถ้าผมถอดแว่นออกผมก็หล่อเหมือนกันนะครับผม ทุกคนนี่ หล่อเท่ <coughs> หล่อเท่มากเลยนะครับผมทุกคนนะ โอเคนะครับผมนะ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมทุกคน โอเค บ๊ายบายครับ